ร่วมทำมาหากินโดย สบู่วิพาดา วิตามินซีและอ ี
มาแล้วคุณผู้ชมค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการผู้หญิงทำมาหากิ
ผู้หญิงทำมาหากิน
น หลายคนก็ฝากถามมา เขาบอกว่าสามคนเป็นเพื่อนสนิทกัน คือรู้คุยและเข้าใจกันทุกเรื่องใช่ไหม
ให้พูดตรงๆไหมล่ะ คุยไม่ทั้งเรื่องแห้งอะ
มันเหมือนเราคุยกันเป็นกรณีศึกษาไม่ใช่เรื่องทางเรื่องตึงตังอะไรนะคุณแม่
แกแกพาอาบน้ำต่อหน้าเข้ามาแล้วค่ะ
หนูนึกว่าเจ้าที่มาโอ้มาดำ
งานก็รับงานด้วยกันรู้คิว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
กันคุยกันทุกเรื่อง
ค่ะ ก็แบบถ้าเกิดมีงานไหนที่แบบหนูก็พยายามพ่วงไปไฮก็พ่วงเราไปนี่ก็พ่วงเราไปประมาณนี้นะ
ไอ้นี่มันขี้เหงาคุณแม่
มีอะไรก็บอกกันเนาะ
เนี่ยตอนหลังจะก็จะพ่วงคุณแม่ไปด้วย กลัวคุณแม่เหงา
อ่ะได้ได้เป็นเพื่อนกันย่อมไม่ทิ้งกันลำบากแค่ไหนเราก็ต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกัน
ทำไมนึกไงมาคุยเรื่องนี้
อ่ะเผอิญว่าแขกรับเชิญของเราในวันนี้
นั่นน่ะสิ
จะบอกว่าเขาก็เป็นเพื่อนสนิทซิปกันอย่างนี้เหมือนกันนะหรอ
ถูก
ก็แขกรับเชิญของเราค่ะคุณบีมคุณติ๊
และคุณติ๊กค่ะ
ก
ว้า
นี่ป๊อปคอร์น
ว มาแววมาแวว
ไอ้จีว่างั้นงี้แล้วก่อนจะคุยเรื่องมิตรภาพเนี่ยขอกินก่อน
คนเมานะเราเนี่ย
มาสดๆใหม่ๆเลยนะคะเมื่อคืนนอนกี่ทุ่มทำแบบทำแบบ
แทบไม่ได้นอนแทบไม่ได้นอนเลยค่ะ
จริงๆเวลาทำขายไม่ได้นอนอย่างนี้ไหม
ประมาณช่วงหลังๆเนี่ย
อย่างนี้เลย
ขายดีค่ะ
อย่างนี้เลย
เริ่มไม่ได้หลับไม่ได้นอนแล้วค่ะ
และดูโลโก้เขาเดี๋ยวพี่สุ
น่าร
พี่สุน่ารัก
ลู
ัก
พี่สุ
กสาวค่ะน้องบูด้า
ป๊อปพาเพลิน
อันนี้หรือเปล่าที่พี่สุรีวิววันก่อนอ่ะที่พี่สุบอกว่าพี่สุซื้อมาทานเอง
ใช่ค่ะ รู้จักกับน้องบีมอยู่ก็เลยบีมมาส่งมาให้พี่สุลองชิมดูนะ บีมช่วยเพื่อนพอชิมแล้วโอ้โหมันอร่อยมากตอนนั้นมีแค่สามรสนะที่ส่งมาให้สุรีวิวอ่ะ
มีอะไรบ้างรส
คาราเมลชีสซุปเปอร์ช็อก
ก็มีรสคาราเมลชีสแล้วก็
ซุปเปอร์ช็อก
อ่าซุปเปอร์ช็อก
แล้วตอนนี้มาออกแล้วมีรสอะไรบ้างคะ
มีเพิ่ม
ล่าสุดก็มีนี่เลยค่ะทุเรียนตัวนี้ขายดีมากทุเรียนเพิ่งออกมาใหม่คือ
เตะจมูกเลยอ่ะ
คาราเมลคาราเมลทุเรียน
นางทำนานมาก
ใช่ค่ะ
ใช
คาราเมลกับทุเรี่ยน
คาราเมล
ใช่ค่ะ
เฮ้ยแต่ว่าแบบไอ้ทุเรียนเนี่ยหนูไม่ยังไม่เคยเห็นใครมีนะคิดได้ไงอะว่าเออเอาเป็นทุเรียน
นี่เขาบ้านกำเนิดเขาค่ะอยู่ระยองเป็นคนระยอง
โอ้ โอ้
ก็คือมีสวนทุเรียนสวนมังคุด
ค่ะ
เออ
อะไรเงี้ยค่ะนางก็เลยคิดว่าอยากทำรสทุเรียนแล้วช่วงนี้คือแบบทุกคนคือแบบมันเป็นยุคทุเรียนใครๆก็อินมันขนาดเนี่ยคุณแม่
เออ
นะ
หนูชอบมากทุเรียนหมอนทอง
ใช่ หนูหนูกินใช่ไหมน้องบีมอ่ะ
มากค่ะ
แล้วป๊อปคอร์นของแม่
ทำไมอืม
นี่เม็ดเล็กๆมิดโหดไหมนี่
เอาตาแมว
แล้วตกลงป๊อปคอร์นมันเป็นธุรกิจใครตอนแรก
เป็นของคนนี้เลยค่ะ
เป็นของติ๊ก
ค่ะ
จริงๆติ๊กเนี่ยเขาทำก็คือทำเบเกอรี่ทุกอย่างเลยที่เป็นเบเกอรี่
ที่เป็นเบเกอรี่แล้ว
แต่ว่านางก็จะทำส่งแบบว่าร้านกาแฟ ตามโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะจนแบบมาเจอยุคโควิดแล้วก็แบบมาคุยกันก็เลยรู้สึกแบบเฮ้ย
ค่ะ
แบบอยากหารายได้ให้เพื่อนด้วยอะไรอย่างนี้
น่ารักจัง
อุ้ยน่ารักอ่ะ
เพราะว่าทางนี้ก็ทำขายเขาขายออนไลน์อยู่แล้วคุณแม่
คือคือบีมอ่ะมีอาชีพออนไลน์ของบีมอยู่แล้วแหละแต่พอจากจากช่วยติ๊กด้วยเป็นเพื่อนสนิทกัน
ใช่คือ ใช่ค่ะบิมก็จะทำธุรกิจของตัวเองอะค่ะก็จะมีหุ้นส่วนจะเป็นบริษัทออสเตรเลียก็ผลิตและนำเข้าวิตามินอาหารเสริมของออสเตรเลียค่ะจากออสเตรเลียมาขายในไทยก็มีแบบเกือบยี่สิบตัวนะคะแล้ว
อืม
อืม
ก็ที่พี่สุกับพี่ตั๊กเป็นพรีเซนเตอร์ก็จะเป็นของ
จ้ะ
Wonderful Life ก็จะเป็นตัว p a r i n i Triple S
อืมอืม
นะคะถามว่าวิกฤตโควิดที่ผ่านมาบิมกระทบไหมกระทบแต่มัน
อืม
อืม
กระทบในระดับที่เรารู้สึกว่าเราก็ไม่ได้เดือดร้อนแล้วเรารู้สึกว่าเราก็ยังมีกำลังมีพลังที่แบบเอ้ยอ
อืม
เรายังเรายังพอมีสายสายป่านของเราอยู่พออยู่
ยากช่วยเหลือคนที่เขาลำบากกว่าเรา ใช
อืม่
บ้างอ่า
ค่ะ แต่ว่าบีมก็จะมีอีกธุรกิจหนึ่งของบีมที่เป็นธุรกิจเอ่อเป็นร้านน้ำแข็งค่ะไม่ใช่โรงผลิต
อืม
เป็นธุรกิจตั้งแต่สมัย ยังไม่มีอะไร <laughs> มันเป็นธุรกิจที่ เราทำกับพนักงานของเรามาตั้งแต่แรกพนักงานของเรานี่คือ
ได้ สร้างเนื้อสร้างตัว
ใช่เกือบสิบชีวิตอยู่อะค่ะที่กระทบสุดก็จะเป็นโรงน้ำแข็งมาคุยกับเพื่อนเพื่อนก็ทำส่งไม่ได้แล้วตอนนั้นเนาะแบบตันไปทุกอย่างนางก็เครียดส่วน
เอาเหรอ
อืม
เราเราก็ ดีกว่าใช้เวลาแบบเปล่าประโยชน์อยู่บ้านกักตัวเป็นเดือนนะคะ
อืม
เห็นคนนู้นคนนี้โพสต์บ่นหน่อยใน Facebook เราไม่อยากเอาเวลาของเราตอนนั้นอะไปบ่นไปนอยเราเอาเวลาของเรามา
เออ
มาทำมาทำประโยชน์ดีกว่า
ทำประโยชน์ดีกว่า
โอ้น่ารัก
ใช่ไหม
ใช่ระหว่างนี้บีมก็จะแบบช่วยเหลือบริจาค
จังเลย
ทรัพย์ที่เรามีเนี่ยค่ะ
อืมอืม
ทำเฟสชิลก็บริจาคร่วมกับทางโรงพยาบาลทั่วประเทศแล้วก็มีส่งไปให้กับพี่บุ๋มนะคะองค์กร
อืม
อืม
ทำดีอีกสามพัน
อ่าอ่าอ่า
ไปกระจายนะ
ชิ้น แต่อันนั้นก็คือเราก็แบบเอาตรงๆว่าเราก็เบียดเบียนเงินของบริษัทจนเราก็รู้สึกเกรงใจหุ้นส่วนดังนั้นเราทำตรงนี้หนึ่งเราได้ช่วยเพื่อน
อืม
สองเราได้ออกแรงแต่เราเอาเงินคือกำไรตรงเนี้ยไปทำบุญเราไม่ได้ฟักเงินส่วนตัวของเรา
เออ
ค่ะ
ตอนนั้นติ๊กลำบากขนาดไหนตอนที่โควิดมาแรกๆทุกอย่างต้องหยุดชะงักเลยนะ
อ๋อ ปกติเหมือนรายได้เคยร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมคะ
อืม
ก็จะ drop ลง
จากร้อยเปอร์เซ็นต์นะน้องติ๊กเหลือสักกี่เปอร์เซ็นต์นะอืม
ยี่สิบสิบ <laughs>
โอ้โหตกแบบว่า
ประมาณนั้น
แล้วแล้วหนูก็ขายออนไลน์ไม่เป็น
คือ ไม่เป็นค่ะแต่ก็มีผู้ช่วยเราก็ไม่อยากให้ผู้ช่วยหยุดเนาะประคับประคองกันไปก็ทำแล้วโพสต์ก็โพสต์ใน Facebook คือไม่เก่งอะไรที่แบบ
เห็นบอกว่าไม่เก่งโซเชี
โซเชียลไม่เก่ง
ไม่ชำนาญเลย
ยลเลยใช่ไหม
เก่งอยู่หลังเตา
เขาจะเก่งเขาจะเก่งคือมีฝีมืออะไรเงี้ยค่ะ
อืมใช่ค่ะ
อืมอืม
แต่เขาจะโปรโมทไม่เก่งตั้งแต่สมัยเรียนแล้วค่ะ
อืม
สมัยเรียนเนี่ยบีมจะเป็นคน present งานแต่บีมจะไม่ไปหาตามห้องเอ่ออะไรนะห้องสมุด
ห้องสมุดอ่าสมัยนั้น
เนี่ยเขาจะเป็นฝ่ายอย่างนั้น
เรียนด้วยกันมาตั้งแต่อายุเท่าไหร่เนี่ย
ตั้งแต่
เป็นเพื่อนกันมาประมาณสักกี่
เรียนปริ เรียนปริญญาตรีมาด้วยกัน
สักกี่ปีแล้วเป็นเพื่อนกันนางเบม
จะเป็นยี่สิบแล้วมั้งคะ
เออเนาะเจ๋ง
แล้วพอหลังจากที่บีมเข้ามาปุ๊บเนี่ยขายดีขึ้นเลยไหม
ค่ะ อันดับแรกเลยก็คือนางสั่งไปเพื่อโปรโมทเพื่อไปทำเพจเงี้ยเราก็มีรายรายรับแล้วเพราะนางซื้อขาดเลย
อืม อืม
ตอนแรกสั่งไป
อืม
อ๋อ
แจกฟรีค่ะ
ใช่ค่ะ
เพราะว่า
ติ๊กก็เก็บตังค์
เขาอุดหนุนเพื่อน
ใช
<laughs> ใช่
่ เพราะก่อนหน้านั้นเวลาแบบบีมจัด
ตายตายนางน่ารักเนาะ
ค่ะ
ตัวแทนจัดสัมมนาตัวแทนก็เนี่ยจะสั่งขนมเขาแล้วก็เอาไปแจกหรือ
ใช่
อืม
เวลาไปเข้าออฟฟิศทีอะไรเงี้ยบีมก็จะเอาไปแจกพนักงาน
เป็นเพื่อนที่ดีจังเลยอ่ะ
อืม
แล้วพี่
ทำไมพี่ไม่มีเพื่อนอย่างนี้บ้างนะ
พอแขกรับเชิญพูดถึงเพื่อนรักรักเพื่อน ทางพิธีกรของเราก็เปิดศึกเพื่อนรักเพื่อนร้ายซะอย่างนั้น <laughs> เอาอย่างนี้ดีกว่าค่ะ พักยกกันแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวช่วงหน้ามีป๊อปคอร์นแสนอร่อยให้มัมบอกเลยว่าเห็นแล้วโทรสั่งแทบไม่ทันของเขาดีจริงๆ
พี่ก็กินป๊อปคอร์นมา
ค่ะ
หลายหลายยี่ห้อนะแต่ทำไมของหนูเม็ดมันใหญ่แล้วก็พวกคาราเมล
ใช้แต่ของดีๆน้องติ๊กกับน้องบีมใช้แต่ของดีๆทั้งนั้นเลยอ่ะ
ใช่คือหนูต้องเกริ่นนิดนึงว่าจริงๆแล้วเนี่ยบีมเนี่ยเป็นคนที่ชอบกินป๊อปคอร์น
ใช่ค่ะ
อ๋อเหรอ
มาก ถึงขั้นที่แบบ
กินจริงด้วย
หาเรื่องแบบชวนสามีอ่ะเฮ้ยไปโรงหนังแต่ซื้อป๊อปคอร์นนะไม่ได้ดูหนังซื้อป๊อปคอร์นเสร็จกลับบ้าน
เอ
เหรอ
อ
ชอบแบบเวลาเราไปต่างประเทศแต่ละประเทศเราก็เป็นชอบไปกินเกือบทุกยี่ห้อของเขาเลย
ชิมของเขานะ แล้ว
เอา
เหมือนกันไหมอันนู้นกับอันนี้เหมือน
ข้าวโพดเรามาจากไหนอะเม็ดใหญ่
ข้าวโพดมาจาก
กันปะ
มาก
ไหนลูก
นำเข้ามาจากอเมริกา
อยู่นั่นเลยเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะใช้ข้าวโพดนำเข้า
โอ้ยติ๊กใช้ของดี
ใช่ค่ะ
มันมีรสอะไรบ้างติ๊กขา
ของดีค่ะ
อันนั้นหมูหยองพริกเผาค่ะอันนี้คาราเมลกาแฟค่ะ
อ่าฮะ อ่า
อืมอันนี้ทุเรียน
อ๋อ คาราเมลกาแฟ
อันนี้ทุเรียนคาราเมล
ไม่อยากเริ่มเลยอ่ะพอเริ่มแล้วมันต้องกินอีกอ่ะนึกออกไหม
ใช่ไหมมันจะมันหยุดไม่ได้ใช่ไหม
คาราเมลแล้วแล้วนี่ล่ะอะไร
อันนี้
ชีสป่ะ
คาราเมลคาราเมลชีสค่ะชีสก็ใช้ชีสนำเข้านะคะ
อ๋อ
อ๋อ
โอ้ยเดี๋ยวเขาใช้ของดีหมดเลย
เมื่อรู้แล้วน่าสนใจ
ใช่
ใช่
ไอ้อันเนี้ย
อันนี้คาราเมลต้นฉบับเลยค่ะคาราเมลธรรม
อันนี้ก็จะเป็นสูตร original
ใช่ค่ะ
มีกี่ไซส์คะมีกี่ไซส์
มีสามขนาดค่ะ
เอส ราคาเท่าไหร่คะ
อันนี้
เอส
กาแฟ
S เนี่ยสี่สิบกรัมนะคะสำหรับคนที่แบบเฮ้ยอร่อยหรือเปล่าอยากลองทาน
อร่อยจริง อืม
และเอ็ม
อันนี้ก็จะอยู่ที่สี่สิบห้าบาท
ราคาคนดี
M จะเป็นแปดสิบกรัมค่ะก็จะอยู่ที่เจ็ดสิบเก้าบาทค่ะ
แปดสิบกรัม และ
ไซส์ L เลยค่ะจัดไปแบบจุกๆเลยค่ะหนึ่งร้อยห้าสิบกรัมหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท
นับรับเป็นกรัมเลยคุณผู้ชมแต่คุณผู้ชมค่ะกินแล้วหยุดไม่ได้จริงๆเนี่ย
อร่อย
ใช่
มือฉันจะไปอยู่เรื่อยเลยเนี่ย
ขอชิม
คุณแม่
อย่างเงี้ยมัน
น้ำพริกเผา
เบรกแตกจริงๆค่ะ
คุณแม่
ติ๊กติ๊กมีฝีมือมากอร่อยมาก
บีม นี่อร่อยมาก
อร่อยมาก
อร่อยมากอันนี้อร่อยมาก
เขาเป็นคนที่มีฝีมือคือบีมอะอยากช่วยเพื่อนก็จริงแต่ว่าเราจะ
เขาเขาไม่กินทุเรียน
เอาเหรอแต่ว่ากลิ่นไม่มี
ทำอะไรอะค่ะ
ไม่มี
เลยนะกลิ่นไม่มีเลยนะ
คุณภาพก็สำคัญเราก็เลยมองว่าหน้าเราเนี่ยเป็นคนโปรโมทดังนั้นเราก็ต้องเลือกว่าสิ่งไหนที่โอเคเราอะอยากช่วยเพื่อนขายแต่เราก็ต้องเลือกว่าฉันเอามาขายอะฉันไม่ขายที่หน้านะ
เนอะ
เออ
ฉันมาขายแล้วมีแต่คนชมแล้วเรารู้สึกแบบหน้าบานอะไรอย่างงี้
อืม
มีชะเง้อชะแง
มีดาราฝรั่งอะฮะเขาอยากจะมาชิมด้วย
ชิมอะไรกันอยู่ครับชิมอะไรกันอยู่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชิมอะไรกันอยู่ล่ะฮะ
ป๊อปคอร์นอร่อยมากพี่สมจิต
อุ้ยเรียกป๊อปคอร์นเหรอ
อ่า
ที่บ้านเรียกข้าวโพดคั่วข้าวโพดคั่ว
คุณแม่คะคุณสมจิตต้องเป็นแบบนี้ค่ะ
กินเพียวๆเลยค่ะ
คอร์นยังไม่ใช่ไก่ครับ โอ้จะรู้งี้เอาชาชักผมมากินด้วยนี่กลมกล่อมเลยเนี่ย
เออนั่นสิ
ยังทำอยู่ไหม
ทำอยู่
ยังอยู่เหรอ
เปิดร้านใหม่ใหญ่กว่าเดิม
อ๋อ
ย้าย โดนโดนเรื่องของเรื่องคือที่น่ะเราเช่าเขาอยู่
แล้ว
ตอนนี้มาซื้อที่เอง เลยย้ายร้านมาทำที่ตัวเอง
เดี๋ยวนะที่นี่เช่าเขา
ใช่
แล้วเมีย
เมียเช่าฮะ เมียเขาเอง
อ๋อเหรอเหรอมาก็ดีแล้วเดี๋ยวมาช่วยพวกเรานี่ทำป๊อปคอร์นเดี๋ยวน้องจะทำแบบว่าจะสอน
ได้ครับ
เพื่อเอาไปใช้ที่ร้านได้
ดีมากเลยครับ
ติ๊กเขาไม่ห่วงสูตร
รับไปขายที่ร้านได้นะคะ
แล้วฮะโอ้เยี่ยมเลยครับ
อันนี้น้องติ๊กทำรสอะไรคะวันนี้
คาราเมลทุเรียนค่ะ
อ่าพี่จิต
คาราเมลทุเรียน
พี่จิตรับไปขายที่ร้าน
เราจะใส่ทุเรียนเป็นลูกเลยใช่ไหมฮะ
ใส่ทั้งเปลือกเลยค่ะพี่
น่า
ไม่เขาเขาใส่เป็นเนื้อเลยพี่สมจิต
จริงเหรอพี่
ใช่
พี่เขาเป็นนักมวยนะติ๊ก
ตัวตัวนี้คืออะไรครับติ๊ก
อันนี้คือคาราเมลค่ะเรา mix มาแล้ว
mix กับทุเรียนแล้วเรียบร้อย
ใช่ค่ะมีทุเรียนอยู่ในนี้แล้ว
ถามเคล็ดลับอยู่ว่าคาราเมลเขาใช้อะไรทำไมมันอร่อยมากของหนูใช้เป็นน้ำตาลอะไรคะ
น้ำตาลอันนี้ใช้น้ำตาลทรายค่ะ
น้ำตาลทราย
ใช่ค่ะแต่ถ้าคาราเมล
ใช้ของดี
อ่าก็จะเป็นน้ำตาลทรายแดงมันแล้วแต่สูตรด้วยค่ะว่า อะไรมันจะลงตัวกว่ากันมันจะมีหวานแหลมหวานแบบกลมกล่อมหวานแบบ ทุกอย่าง
เขาลองเขามา
มันมันต้อง test ก่อน
มันต้อง test ด้วยเนาะ
มันมีหลายมันมีหลายหวานเนาะไม่น่าบางทีเขาใส่น้ำตาลหลายชนิดในกับข้าวมันก็ทำให้มันนัวนัวเข้ากัน
นี่น้องติ๊กน้องบีมพี่ตั๊กเห็นนะเพื่อนบางคนนะ
ครับ
เวลาคุณแม่เคยเห็นไหมเพื่อนฝูงบางคนอะทำธุรกิจด้วยกันอะ เลิกเป็นเพื่อนกันก็มีว่าบางทีคนเราเพื่อนกันนะแต่ว่าเกาเหลากันได้ก็เพราะเรื่องเงินเงินทองทองธุรกิจนี่แหละ
เล็กน้อยๆเนี่ย
เออเพื่อน
เหรอบีมไม่กลัวเหรอ
เออบีมติ๊กอะ
ไม่กลัวค่ะเพราะว่าตอนที่เรียนจบไปแล้วเนี่ยบีมเองนะก็ออกมาทำงานโรงงาน ก่อนที่บีมจะมาทำธุรกิจเนี่ยหนูก็แบบเป็นสาวโรงงานมาก่อนนะพี่ก็ทำงานโรงงานมาประมาณ เจ็ดแปด ปีกว่าที่จะออกมาขายของออนไลน์แล้วก็มาก่อร่างสร้างตัวแล้วทำแบรนด์นะคะ แต่นางน่ะคือไอดอลของหนูนะ
ทำไมอ่ะ
เรียนจบมาปุ๊บนางเป็นคนเดียวที่นางไม่ทำงานโรงงาน นางออกมาแล้วเนี่ยนางก็ทำเบเกอรี่ของนางค่ะเงินเดือนหนูตอนแรกหนูจำได้เลย แปดพัน แต่นางอ่ะประมาณ สามหมื่นถึงหกหมื่น บาทแล้ว
แล้วติ๊กไปเรียนทำเบเกอรี่เหรอ
เท เรียนเรียนเรียนทำเบเกอรี่เพิ่ม
เอาลาดเลย
หนูตกลงกันเรื่องเงินเงินทองทองกันยังไงอะลูก
จริงๆเราเป็นหุ้นส่วนกันแต่เราจะแบ่งชัดเจนเขาเป็นฝ่ายผลิตบีมเป็น marketing ฝ่ายขาย
แบ่งหน้าที่กันนะ
โอ้น่ากินอ่ะ
หอมมากหอมเนาะหอม
กลิ่นหอมมากติ๊กจ้าน้องติ๊กประทับใจอะไรน้องบีม
บีมไม่ไม่ไม่ทิ้งเพื่อนไม่ถือตัว คือในขณะที่เราก็เป็นแม่ค้าเพราะติ๊กไม่เก่งอะไรระดับนางนะคะนางไป ทำงานในระดับ สูงๆเป็นผู้บริหารใช่เป็นผู้บริหารแล้วคือบางทีเราแบบมองเพื่อนในเฟซอะไรอย่างเงี้ยเราไม่กล้าที่จะแบบ
มันพูดอย่างนี้เดี๋ยวมันร้องไห้
ใช่เรารู้สึกว่าเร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 ากับเขาดูแบบเฮ้ยแตกต่างอ่าใช่ค่ะ
อยากจะมีเพื่อนอีกสักคนไหมครับ
อย่าไปยุ่งกับเขา
คือตอนที่ติ๊กไม่สบายนางหอบครอบครัวมามาเยี่ยมที่โรงพยาบาลหอบของมาเราก็คิดว่าเขาก็ไม่ได้ถือตัวมาบ้านมาหา จะสั่งขนมที่จริงนางมีทรัพย์ขนาดนี้นางไปสั่งใครก็ได้นางไม่ต้องสั่งติ๊กก็ได้แต่นางก็มาสั่ง
อุดหนุนเพื่อน
ใช่
อุดหนุนเพื่อน
มาสั่งติ๊กแบบเออมันดูแบบทำไมทำไมเพื่อนไม่ทิ้งเราในขณะที่เราแบบเนี่ยวันที่เราไม่มีวันที่เราไม่มีงานมันไลน์ถามเรา <laughs> ใช้คำว่ามัน ไลน์ถามเพื่อนๆว่าทำมีใครอยากทำ product อะไรเดี๋ยวช่วยเออติ๊กก็แบบนำเสนออะไรงี้ไปนางสั่งเนี่ยนางสั่งขาดนะคะ
จ่ายตังค์เลย
เพราะนางรู้ว่าเรามีต้นทุนอยู่แล้วไม่เคยต่อสักคำ
ติ๊กรู้ไหมว่าทำไมบีมก็ถึงได้ได้มาช่วยแล้วก็ไปมาหาสู่เพราะว่าบีมเป็นเพราะติ๊กเป็นคนดีไง
แล้วจริงๆแล้วเนี่ยติ๊กอะเป็นไอดอลเขา
ใช่
อ่ะทำนาทีเถอะทำนาทีเถอะ
เอามาออกมามาออก
เขาโชคดีเขาโชคดีนะพี่นะโชคดีที่มีเพื่อนที่ดีแบบนี้
ติ๊กขางั้นแสดงว่าทุกครั้งที่เราคลุกข้างนอกแล้วเนี่ยด้วยน้ำซอสทุกทั้งหมดที่หนูใส่หนูต้องอบทุกครั้งไหมคะ
ใช่ค่ะ
เพื่อให้มันแห้งให้มันกรอบ
อบแล้วก็เอาออกมาคลุกเคล้าเงี้ยทำอย่างเงี้ยครึ่งชั่วโมงค่ะ
ประมาณกี่เที่ยวลูก
สิบ
มันจะช่วยเรื่องอะไรพี่
เพื่อให้มันซึม
ให้มันซึม
ใช่ค่ะ
โอ้
ยซื้อกินดีกว่า
ห้ามต่อราคาเด็ดขาด
เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะที่ทำให้พวกเราเห็นว่าคนเราไม่ยอมให้วิกฤตมาปิดโอกาสอะไรของเราก็สามารถทำได้ที่สำคัญคือเพื่อนไม่ลืมเพื่อนเพื่อนไม่ทิ้งเพื่อนฝากร้านเนาะ
เพจนะคะก็คือ Facebook Fanpage ก็จะเป็นป๊อปพาเพลินป๊อปคอร์นเบรกแตกค่ะคือตอนนี้ค่ะรับสมัครตัวแทนจำหน่ายก็จะมีที่แบบเป็นแบบนี้เลยนะคะก็คือหรืออีกอย่างหนึ่งก็คือซื้อเป็นกิโลแล้วก็เอาไปบรรจุไป
ติดแบรนด์ตัวเองได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะคือตอนนี้มาเยอะมากจะมาแบบสองแบบแบบนี้บีมก็จะถนัดแบบทำตัวแทนมากกว่าขายปลีกเอง
ติดตามได้ทุกช่องทางเลยคุณผู้ชมค่ะตามที่เราขึ้นอยู่บนหน้าจอแล้ววันนี้ขอบคุณติ๊กและบีมมากค่ะขอบคุณมากค่ะสมจิตเมื่อกี้ได้สูตรไปแล้วนะ
ได้ครับเดี๋ยวจะไปขอไปติดแบรนด์กูนี่เขารับจ้างผลิตอยู่แล้ว
ได้ค่ะ
มีคลิปรถใหม่ให้ด้วยช่วงหน้าสักครู่ค่ะเฮ้ยใครก็ได้เอากระดิ่งไปซ่อนหน่อยดิเอ๊ะเหมือนคุณได้ตำแหน่งเพิ่มอ่ะ
ครับตอนนี้ก็พันตรีสมจิตจงจอหอครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ดีใจด้วยจ้ะ
ครับ
ผู้พันผู้พัน
จากที่ไปเรียนหลักสูตรทางทหารมาสี่เดือนนะครับก็ตอนนี้ก็จบเรียบร้อยเรียนหลักสูตรทางทหารก็คือเรียนชั้นในพันอาชีพนี้เราได้รับตั้งแต่เราต่อยมวยแล้วนะครับก็เติบโตตามอาชีพเรื่อยๆ
ใช่เราก็ทิ้งอันอันที่เป็นตัวเป็นตนของเราจริงๆไม่ได้หรอก
ครับผม
ใช่
นะครับ
จากนี้ไปมีการวางแผนสำหรับร้านของตัวเองยังไงบ้าง
จริงๆที่ร้านเนี่ยพอย้ายมาอยู่ร้านใหม่เนี่ยเป็นที่ของเราเอง ก็พัฒนาร้านใหญ่ขึ้นห้องแอร์ที่มันดูและสะอาดมากขึ้นมีต้นไม้ร่มรื่นมากขึ้นให้คนเข้าไปกินแล้วไปถ่ายรูปอะไรมากขึ้น
พี่จิตรเนี่ยเป็นคนที่งานเยอะมากและอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะไหนจะแบบว่าดูแลค่ายมวยดูแลร้านโรตีถ่ายละครเป็นพิธีกรเป็นคนเป็นเป็นโอ้โหหลายอย่างมากๆเลยอะแล้วแบบพี่ไหวได้ไงอะ
ผมเป็นคนรักสุขภาพดูแลตัวเองมาตั้งแต่เมื่อ สิบสอง ปีที่เข้าวงการมวยก่อนต้องดูแลตัวเองตลอดเวลามีความรับผิดชอบมีความฝึกซ้อมมีความอดทนมีความเพียรตลอดเวลาจนทำให้เราสำเร็จได้ในวันหนึ่งของกีฬามวย แต่พอหลังจากที่อายุเยอะขึ้นเราก็เลิกชกมวย โชคดีที่มีโอกาสได้เข้ามาสู่วงการบันเทิงนะครับก็เป็นคนที่รักสุขภาพเหมือนเดิมที่เคยชกมวยผมก็ต้องขับรถกลับบ้านปากช่องกลับบ้านเกือบทุกวันวันไหนที่ผมว่าง
ไหวไหม
มันก็เหนื่อยนะพี่นะครับเพราะช่วงขากลับเนี่ยคือเลิกถ่ายละครเสร็จสี่ทุ่มกลับบ้านไปถึงสักเที่ยงคืนกว่าเงี้ยแล้วเข้าปั๊มสั่งกาแฟ เชื่อไหมครับว่าหลายคนกินกาแฟนะเราไม่รู้ว่าเขาให้เยอะแค่ไหน น้ำตาลขนาดนี้ครีมเทียมขนาดนี้ไขมันทรานคอเลสเตอรอลมาแน่นอนแต่กินไปทุกวันทุกวันมันเริ่มเอ๊ะเราอายุเยอะขึ้นผมอายุสี่สิบห้าจะเข้าสี่สิบหกวันหนึ่งที่เรามอง ถึงสุขภาพตัวเองถ้าเกิดเรากินแบบนี้ไม่ดีแน่นอน ก็เลยว่าเฮ้ยต้องหากาแฟที่มันเหมาะสมกับตัวเองก็ไปเจออาจารย์วิโรจน์อาจารย์วิโรจน์แนะนำให้กินกาแฟของคอดี้พลัสเนี่ยครับซึ่งมันมีสารสกัดจากถั่งเช่าเห็ดหลินจือผมก็ลองกินมาสักเดือนหนึ่ง ก็
รู้สึกเป็นไงพี่
จริงๆเนี่ยพอกินเสร็จปุ๊บนะบอกเลยว่ามันมีความหวานก่อนหวานแต่มันไม่มีน้ำตาลใช้สารอินูลินแทนน้ำตาล ครับเป็นหวานธรรมชาติ
ซึ่งรับรองว่าอันนี้ไม่สะสมในร่างกายเหมือนน้ำตาลจอกนั้นแน่ๆ
ใช่ครับ
ไม่มีคอเลสเตอรอล
ครับถ้าเราดื่มของคอดี้พัทเนี่ยมันจะไม่มีคอเลสเตอรอลแล้วก็ดื่มได้ทุกวัน
หนึ่งซองถ้าคำนวณกิโลแคลอรี่ได้กี่แคลคะ
ประมาณห้าสิบกิโลแคลอรี่ต่อซอง
โอ้ยน้อย
สบาย
พกพาง่ายพกพาสะดวกด้วยนะครับ
สบายเพราะอะไรรู้ไหมบางคนบางคนกินกาแฟนะเช้าหนึ่งกลางวันเป็นกาแฟเย็นอีกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยกาแฟเย็นคุณขาต้องมีสามร้อยแคลขึ้นนะ
ครับ
อันนี้ทำได้อะไรบ้าง
อันนี้ก็ทำได้ทั้งร้อนและเย็นนะครับวันนี้เอา
เหรอได้ทั้งร้อนและเย็น
วันนี้จะทำให้กับคุณผู้ชมได้ชมกันนะ
เอาเย็น
ถ้าเป็นเย็นถ้าเป็น
เย็นก็ชงมาประมาณนี้เลยซองเดียวพอ
ซองเดียวได้เลย
ซองเดียวได้เลยครับนี่ฮะ เทแบบนี้
โอ้คนขนาดนี้ไม่ใช่สองซองเหรอพี่
ซองเดียวครับซองเดียวครับ
โอ้อ่ะขอกินหน่อย
เอาละเอาละ
เชิญท่านพี่
อ้าว
เชิญท่านพี่หนึ่งจอก
เดี๋ยวเดี๋ยวทำมาเพื่อกินเองอย่างนั้นหรือ
ก็มันมีแก้วเดียว
เด็กๆเด็กๆเอาแบบร้อนมาให้คุณแม่ก็ได้ป่ะ
ขอร้อนหน่อยขอร้อนหน่อย
เป็นเป็นเย็น
ครับ
อยากกินร้อนนะอยากกินร้อนนะอยากกินร้อน
ย้อนสิ
อันนี้ร้อนนะครับพี่นะ
งอแง
ง่ายๆคือเติมน้ำร้อนเข้าไป
ใส่น้ำร้อนแล้วเทโจกเลย
เทง่ายๆเลยครับอย่างแรกที่ได้ได้คือได้กลิ่นก่อนพี่ กลิ่นนี่หอม
กลิ่นรันจวนใจ
ใช่
จริงอ่ะ
คือเคยเห็นไหมว่า กาแฟบางอย่างเนี่ยถ้าเกิดผสมสมุนไพรอะไรลงไปเนี่ยมันจะมีแบบกลิ่นไอ้พวกน้ำมันนั่นนะ
ถ้าทางทางเช่านี่เป็นสมุนไพรมันก็จะมีกลิ่นแบบกลิ่นออกมาแต่นี่ไม่มี
อันนี้ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีสมุนไพรครับ
ทานกาแฟคอดี้พลัสแล้วผลลัพธ์เป็นไง
อันดับแรกคือกระปี้กระเป๋าก่อนว่าจะถ่ายละครใช่ไหมพี่พอจะถ่ายรายการ
มันจะได้สดชื่น
สดชื่นกระปี้กระเป๋าสดชื่นทั้งวันครับ
บอกมาได้เลยถ้าท่านผู้ชมสนใจ
ครับ
กาแฟถั่งเช่าคอดี้พลัสติดต่อได้ช่องทางไหนบ้าง
วันนี้มีโปรโมชั่นมา
โปรยังไงโปรยังไง
หนักๆนะ
สี่กล่องนะครับปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทวันนี้ครับพิเศษเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรตอนนี้นะครับแถมฟรีอีกสองกล่องแก้วพับอีกหนึ่งใบ
แก้วนี้นะคะใช้ยังไงพี่สมจิตขา
ทั้งร้อนและเย็นเป็นแก้วพับดึงออกมาก็ได้เลยครับนี่นี่แค่นี้เองสวมปั๊บนี่
ใส่ได้ทั้ง
ร้อนและเย็นซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับปกติ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทลดกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับไม่จำกัดสายด้วยนะครับ โทรกันมาเลยฮะโทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่าไลน์มาที่ แอท คอดี้ สามสาม ส่งฟรีเก็บปลายทางครับ
โปรนี้ได้รับกาแฟทั้งหมดหกกล่องแล้วก็แก้วพับอีกหนึ่ง
ครับ
เนอะ
ในหนึ่งซองอ่ะคุณผู้ชมไม่ได้แค่รสชาติหวานอร่อยหอมแล้วก็เป็นรสชาติกาแฟเท่านั้นนะคุณผู้ชมจะได้ส่วนผสมที่มีส่วนผสมของถั่งเช่าอยู่ในนั้นด้วย
ถั่งเช่ามาทำกาแฟคิดว่าเราจับต้องได้ราคาไม่สูงเนี่ยถือว่าดีมากแล้วเรากินก็ดูแลดีต่อตัวเองให้ทุกคนฝากให้เพื่อนกินซื้อฝากใครก็ได้
อุ่นใจด้วยนะเวลาเราจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่คุณผู้ชมค่ะ
ครับเพราะว่ามีอินูลินแทนความหวานนะครับคนที่มีคอเลสเตอรอลทานได้เลย
เนี่ยไปแนะนำชมพูกับพี่แอดดีกว่า
ทำไมอ่ะ
กินน่ากลัวเนาะ
ครับเขากินกาแฟหวาน
วันหลังเอาไปฝากเลยเอาอย่างนี้เดี๋ยวบอกโปรอีกที
ย้ำโปร
สี่กล่องนะครับปกติ สองพันเจ็ดร้อยหกสิบ บาทพิเศษตอนนี้เลยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรตอนนี้แถมฟรีครับอีกสองกล่องแล้วก็แก้พับคละสีนะครับซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับปกติ สี่พันสี่ร้อยสามสิบ บาทลดกว่า หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายเพียง หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทโทรมาที่ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม หรือว่าไลน์มาที่ แอท คอดี้ สามสาม ครับ
ใช่
ส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง
ฟรีทั่วประเทศนะคุณผู้ชมค่ะผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ต้องกังวลใจฉันซื้อยากฉันทำไม่เป็น add ไลน์ไม่ได้ก็โทรตามหมายเลขเมื่อกี้เลย ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ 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 สาม สาม โทรปุ๊บรับปั๊บสั่งกาแฟคอดี้พลัสแบบที่สมจิตกินแบบที่อาจารย์วิโรจน์กินแบบที่อาจารย์ยิ่งศักดิ์กินเอาคุณผู้ชมวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะฝากฝากกาแฟคอดี้พลัสไว้ด้วยนะคะวันนี้เอาสั่งได้เลย
เราให้แขกพูดคำคมหน่อยไหม
คำคมสมจิต
ครับอยากมีความสุขแค่ไม่คิดเรื่องทุกข์ก็พอครับ
นี่ ง่ายเอาขอบคุณสมจิตจงจอ
ครับ
ค่ะ
วันนี้เวลาหมดหมดเวลานะคะพบกับพวกเราสี่สาวใหม่นะคะจันทร์ถึงศุกร์เวลาบ่ายโมงสิบห้านาทีทางช่องวันสามสิบเอ็ดวันนี้ลาไปก่อนจ้า
คุณจะได้รู้เรื่องของพวกเราก่อนใครถ้ากดติดตามตรงนี้ค่ะ
ทำมาหากินทำมาหากินผู้หญิงทำมาหากิน